กว่าจะติด โหเอามาเร็ว
พ่อใช้เหยื่ออะไรอะ
เร็วเลยเอาเร็ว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 
ใช้เหยื่ออะไรอะของพ่อ
ฮะ มาใกล้ๆหน่อยเอองั้นตรงนี้
ไม่กระโดด
โอ้โห มาแล้ว
ไม่กระโดดตัวใหญ่
ใจเย็นใจเย็นจะลูก มา ว้าย ตัวแรก กว่าจะมา ยืนนี่อย่าถอยมาดิ ขึ้นมาอีก